ไก่ย่างวิเชียรบุรีเหลือเต็มเลยพี่น้องเอ้ยนะโอ้โหนี่ครับ นะพ่อค้าไก่ย่างโอดบอก นะยุคประชาธิปไตยทำไมมันไก่มันเหลือเต็มอย่างนี้ <laughs> เอา นะฮะ ใครก็ได้ช่วยไปอุดหนุนซอฟต์พาวเวอร์ไก่ย่างหน่อย <laughs> นะครับไอ้พวกแสดงนี่ไก่ย่างนี่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับประเทศไทยไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยเป็นไก่ย่างที่อร่อยนะแอดมินจะโปรโมทให้กันแล้วกันว่าทุกคนไปกินกันเยอะไปกินกันเยอะไก่ย่างวิเชียรบุรีอร่อยอร่อยนะครับนะ โอ้โหเนี่ยฮะ นะนี่คือไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วมะขามสูตรเด็ดนะแห่งวิเชียรบุรีนะฮะโอ้โหเนี่ยเหลือกันเต็มเลยเป็นสิบสิบตัวเลยเนี่ย นะครับ น่ากินขนาดนี้นะยังขายไม่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วอย่างอื่นจะไปเหลืออะไรนะ ไก่เหลือเต็มแล้วไก่เหลือไว้เนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะเก็บไว้ก็ไม่อร่อย ต้องทิ้งหรือไม่ก็กินเองนะครับ นะ จะเอามาปิ้งขายอีกวันเนี่ยมันก็แห้งๆนะมันจะไม่อร่อยนะ มันจะเสียลูกค้านะ ฉะนั้นต้องขายหมดวันต่อวัน นะครับต้องขายให้หมดนะฮะไม่งั้นเก็บไว้พรุ่งนี้แล้วมาขายเนี่ยมันก็จะแห้งมันจะแบบดูไม่น่ากิน ลูกค้าก็จะหนีลูกค้าก็จะไม่ชอบ นะครับ เนี่ยไอ้พวกแสดงนะคุณหนูอุ้งอิงนะคุณหนูอิงอิงช่วยมาอุดหนุนไก่ ย่างวิเชียรหน่อยสิ ช่วยมากินไก่ย่างวิเชียรโชว์หน่อยสิจะได้โปรโมทเขาหน่อย นะครับ มากินไก่ย่างโชว์แล้วก็เป็นบอกนี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> คือกินอะไรมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์หมดแหละนะกินข้าวเหนียวไก่ย่างกินแหนมกินส้มตำ นะโอ้ นี่ถ้าเกิดว่าลิซ่ามากินนะโอ้โห ถ้ามากินไก่ย่างวิเชียรนะรับรองฮะ ไก่ย่างวิเชียรเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะ ขนาดลิซ่าไปกินอะไรลูกชิ้นยืนกินน่ะเห็นไหมโอ้โหตอนนั้นนี่ก็กระแสดังพุ่งปิ้วปิ้วปิ้วเลยลูกชิ้นยืนกินนี่ขายดีกันเทน้ำเทท่า นะฮะ เนี่ย ลิซ่าไปนะไปเยาวราชก็ไปกระตุ้นการท่องเที่ยวคนก็อยากจะไปเยาวราชใช่ไหม ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ ใครก็ ไม่เท่าลิซ่าแหละแอดมินว่านะ จะโปรโมทอะไรเนี่ยนะให้ลิซ่าไปถ่ายอย่างเดียวเนี่ย นะส่วนอุ้งอิงเนี่ยนะครับโปรโมทให้ตายยังไงก็ไม่ช่วย นะ คุณหนูตุ้งติ้งเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะ โอ้ขนาดอะไรนะพันผ้าขาวม้านะใส่เสื้อชุดไทยชุดผ้าขาวม้าอะไร มันก็ยังไม่สามารถโปรโมทได้เลย ก็ยังไม่สามารถกระตุ้นอะไรได้ทั้งสิ้น นะอุตส่าห์เดินต่างประเทศใส่ผ้าขาวม้า เนี่ยครับเศรษฐาก็ได้นะ ทั้งอุ้งอิงทั้งเศรษฐานั่นแหละช่วยมากินไก่ย่างวิเชียรหน่อย นะครับ นะโปรโมทหน่อยนะตอนนี้ไก่ย่างวิเชียรเหลือเต็มเหลือบานเลยตอนนี้ นะครับ มากินคนละไม้สองไม้ก็ได้นะ เนี่ยจะเป็นการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์อย่างดีเลย นะฮะไม่ใช่ไป อะไรอยู่ก็ไม่รู้ตอนนี้ไปเที่ยวอยู่มั้งตอนนี้นะ <laughs> นะครับมาช่วยแล้วไอ้พวกแสดงมาช่วยซื้อหน่อยสินะไอ้พวกแสดงอ่ะมาช่วยซื้อไก่ย่างหน่อย นะครับ หายไปไหนหมดว่าคนน่ะไม่รู้เหมือนกันนะ นะพวกเสื้อแดงที่คอยเชียร์เพื่อไทยเนี่ยนะออกมาจับจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อยอย่าปล่อยให้มันเงียบเหงา นะครับช่วยมาแบกกันหน่อยแล้วนะเอาไก่ย่างวิเชียรอร่อยอร่อยนะไปซื้อกันนะมีหลายสาขาอะไรทั่วกรุงเทพนะครับไปซื้อกันไปซื้อกันนะเยอะๆเยอะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ